กุหลาบและเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
ทุกคนรู้ไหมว่าดอกกุหลาบเนี่ยเขามีตำนานด้วยนะ เพลงเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะคะโบแค่อยากร้องเฉยๆ ตามตำนานของกรีกดอกกุหลาบถือกำเนิดมาจากน้ำตาและเลือดของเทพีอโฟไดเทพีอโฟไดกับเทพีวีนัสเนี่ยเขาเป็นเทพองค์เดียวกันค่ะ เป็นเทพีแห่งความรักและความงาม เมื่อถึงวัยที่อโฟไดมีความรัก ก็ได้ตกหลุมรักกับอาโดนิสชายหนุ่มพเนจรที่ล่าสัตว์อยู่ในป่า อยู่มาวันหนึ่งอาโดนิสเข้าไปล่าสัตว์ในป่าเพียงลำพัง ได้ไปเจอกับหมูป่าตัวใหญ่และถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส เมื่ออโฟไดได้ยินเสียงกรีดร้องของคนรัก ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเลยถูกหนามกุหลาบเกี่ยวจนได้รับความบาดเจ็บ และเป็นเรื่องน่าเศร้ากว่าอโฟไดจะมาถึงอาโดนิสก็สิ้นลมหายใจแล้ว เธอเสียใจเป็นอย่างมากจนน้ำตาของเธอหยดปนกับเลือดของอาโดนิสที่ไหลลงสู่พื้นดินทำให้เกิดเป็นดอกกุหลาบสีแดงขึ้น เลยทำให้ดอกกุหลาบแดงเป็นสัญลักษณ์แทนความรักที่ลึกซึ้งค่ะ ในทางแพทย์แผนจีน ดอกกุหลาบมีรสชาติหวานอมขมเล็กน้อยมีฤทธิ์อุ่นทำให้รู้สึกผ่อนคลาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด แก้ปวดท้องประจำเดือน แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ